สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Farmiscooking ทำอะไรให้แม่กิน อี พี สาม ค่ะ เมนูนี้นะคะก็จะทำเป็นเมนูบะหมี่ผักแซลมอนย่างซอสเทริยากิค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากค่ะทุกคนดูชื่อแล้วเหมือนทำยาก แต่จริงๆซอสเทริยากิฟาร์มไม่ได้ทำแบบ original แท้ๆนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรดัดแปลงค่ะ ที่ทำให้ healthy ดีต่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ
ตั้งกระทะแล้วฉีดสเปรย์น้ำมันลงไป จากนั้นนำแซลมอนลงไปนาบบนกระทะ จากนั้นพลิกแซลมอนกลับอีกด้านหนึ่ง พลิกๆไปเรื่อยๆนะคะ จนแซลมอนเนี่ยสีสวยแล้วก็น่ารับประทานแบบนี้เลย ต่อไปมาทำซอสเทริยากิกันค่ะ ฟาร์มใช้ซอส low sodium น้ำตาลดอกมะพร้าว ซอสหอยนางรมลดโซเดียม แล้วก็พริกไทยค่ะ จากนั้นเคี่ยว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 นะคะ ให้ซอสข้นหนืด หรือใส่น้ำลงไปเพิ่มถ้าซอสหนืดไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวเคี่ยว ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่บะหมี่ผักลงไปลวก วันนี้ฟาร์มใช้สองก้อนนะคะ ลวกจนบะหมี่ผักสุกดีนะคะ แล้วก็ตักขึ้นใส่จานค่ะ ด้านบนของบะหมี่ผักฟาร์มจะท็อปปิ้งด้วยแซลมอนที่เรานาบบนกระทะไว้นะคะ ราดด้วยซอสเทริยากิที่เราเคี่ยวไว้นะคะ จากนั้นท็อปปิ้งด้วยต้นหอมและงาขาวค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเมนูบะหมี่ผักแซลมอนย่างซอสเทริยากิค่ะทำทีก็สามารถทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมไปทำตามกันได้นะ ใช้วัตถุดิบไม่เยอะค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากเลยสำหรับวันนี้นะคะ Farmiscooking ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟาร์มด้วยนะ บ๊ายบาย